สวัสดีค่ะพบกับที่นี่ไทย PBS วันที่ 6 กันยายน 2555 กับดิฉันจีรชาตาเอี่ยมรัศมีนะคะ พบข้อสงสัยในโครงการพัฒนาห้องสมุดประชาชนในระดับอำเภอที่จังหวัดน่านค่ะโครงการนี้มีงบประมาณ 17 ล้านบาทเพื่อที่จะจัดซื้อครุภัณฑ์ห้องสมุดแต่ทางไทย PBS ได้ตรวจสอบพบว่าครุภัณฑ์บางรายการพอไปเปรียบเทียบกับสินค้าทั่วไปแล้วมีราคาสูงกว่าราคาตลาดกว่า 10 เท่าตัวติดตามจากรายงานค่ะ
ชั้นวางหนังสือสำหรับเด็กลายหมีภูตัวนี้ทำด้วยไม้และมีความสูงความกว้างไม่เกิน 1 เมตร องค์การบริหารส่วนจังหวัดน่านใช้งบประมาณจากโครงการพัฒนาห้องสมุดประชาชนจัดซื้อตัวละ 24,000 บาท
กว้าง 800ลึก 380 สูง 720มิล
แต่หากเปรียบเทียบราคาจากเว็บไซต์ furniturepool.com ตู้ที่มีลักษณะใกล้เคียงกันทำด้วยวัสดุและสเปคเดียวกันราคาประกาศขายทั่วไปอยู่ที่ตู้ละไม่เกิน
หน่วยเป็นมิลนะคะพี่ ล็อกเกอร์4 ช่อง
2,900 บาท ดังนั้นชั้นวางหนังสือสำหรับเด็กลายหมีภูที่คล้ายกันต่างกันตรงที่ผู้จัดซื้อคือหน่วยงานโครงการพัฒนาห้องสมุดประชาชนระดับอำเภอจังหวัดน่านและผู้ขายคือบริษัทเอกชนแห่งหนึ่งกลับมีส่วนแตกต่างด้านราคาถึง 20,000 บาทต่อชั้นวาง1ตัวหรือประมาณ 10 เท่าของราคาจริง เพราะฉะนั้นโครงการนี้ซื้อชั้นวางหนังสือรวม4ตัวแจกจ่ายให้ห้องสมุด2แห่งคือที่ห้องสมุดประชาชนอำเภอปัวและห้องสมุดอำเภอเชียงกลางรวมใช้งบประมาณ 96,000 บาทส่วนต่างราคาจัดซื้อกับราคาขายทั่วไปจึงมากกว่า 80,000 บาท ไม่ต่างจากโต๊ะอ่านหนังสือแบบนั่งพื้นสำหรับเด็กแม้เพิ่มความสวยงามด้วยลวดลายการ์ตูนแฟนซีแต่โต๊ะนั่งพื้นอ่านหนังสือตัวนี้มีราคาถึง 5,000 บาทต่อโต๊ะ1ตัว เมื่อเปรียบเทียบราคาจากเว็บไซต์เฟอร์นิเจอร์ทั่วไปโต๊ะญี่ปุ่นแบบเดียวกันหรือแบบแฟนซีขายราคาส่งเพียง820 บาทต่อโต๊ะ4ตัวหรือแยกเป็นตัวละ205 บาท โต๊ะแบบเดียวกันแต่อบจ.จังหวัดน่านจัดซื้อกับราคาทั่วไปจึงต่างกันกว่า 20 เท่าหรือ 4,800 บาทหากรวมทั้งหมดแล้วโต๊ะอ่านหนังสือแบบนี้จัดซื้อทั้งหมด4ตัวจึงมีราคาต่างกันเกือบ 20,000 บาท นอกจากโต๊ะชั้นวางหนังสือที่ได้รับการจัดซื้อยังมีครุภัณฑ์อีกชนิดหนึ่งคือคอมพิวเตอร์เช่นคอมพิวเตอร์ทัชสกรีนอีบุ๊กใช้สืบค้นหนังสือในห้องสมุดมีหน้าจอคอมพิวเตอร์แบบสัมผัสราคาเครื่องละ 280,000 บาทจัดซื้อแจกจ่ายให้ห้องสมุด 10 แห่งในจังหวัดน่านปัจจุบันสำรวจพบว่าใช้งานไม่ได้ตามประสิทธิภาพบางแห่งเครื่องเสียต้องส่งไปซ่อมทั้งที่ใช้งานไม่ครบปี ส่วนชุดคอมพิวเตอร์แบบ multi-touch เพื่อการเรียนรู้มีส่วนประกอบจอแบบสัมผัสได้และ CPU เครื่องนี้ ราคา 628,000 บาท จัดซื้อรวม 10 ชุดเพื่อแจกจ่ายให้ห้องสมุด 10 แห่ง รวมต้องใช้งบประมาณกว่า 6 ล้านบาท ปัจจุบันบางเครื่องใช้งานไม่ได้ เช่นที่ห้องสมุดอำเภอท่าวังผา ตั้งแต่ได้รับเครื่องมาไม่ถึง 1 ปี ต้องส่งซ่อมมาแล้วหลายครั้ง และอาการล่าสุดเมื่อเปิดเครื่องใช้งาน กระแสไฟไม่เข้าเครื่องสำรองไฟ
ส่วนใหญ่ที่มาใช้ก็คือเด็กๆระดับประถมที่โรงเรียนติดกันเนี่ยมาใช้ นะครับใช้ได้เท่าไหร่ก็พังอย่างที่ว่าเนี่ยผิดหวัง เสียใจเสียดายงบประมาณ ตั้งล้านบาทน่าจะได้อะไรที่เยอะกว่านี้ แล้วก็ ตอบสนองความต้องการของประชาชนในพื้นที่มากกว่านี้ นะครับ ผมไม่ได้สอบถามว่าผมต้องการนั่นต้องการนี่ผมไม่เคยเลยนะ ไม่มาคุยเลย จู่ๆก็เอาโครงการมาให้
นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดน่านชี้แจงว่าโครงการพัฒนาห้องสมุดประชาชนอำเภอใช้งบประมาณตามข้อบัญญัติรายจ่ายประจำปี 2554 มีวัตถุประสงค์เพื่อปรับปรุงห้องสมุดให้มีความสะดวกรองรับประชาชนเข้าใช้บริการและใช้เทคโนโลยีเพื่อให้เข้าถึงนวัตกรรมและการเรียนรู้การปรับปรุงพัฒนาจึงแบ่งออกเป็น 3 กลุ่ม กลุ่มแรกปรับปรุงมุมไอทีมุมรักการอ่านและมุมของเล่น กลุ่มที่ 2 ปรับปรุงมุมห้องสมุดไอทีและฝึกการอ่าน และกลุ่มที่ 3 เพิ่มเติมการตกแต่งห้องสมุด เช่นพื้น ทาสี ซ่อมแซมประตูหน้าต่าง ใช้งบประมาณทั้งหมดเกือบ 17 ล้านบาทในการปรับปรุงห้องสมุด 14 แห่ง โดยผ่านการประกวดราคาซื้อด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์หรือ e-auction ซึ่งอบจ.น่านได้ทำสัญญาและสั่งซื้อครุภัณฑ์จากบริษัท Light and Learn เทคโนโลยีจำกัด และบริษัทโอโซนสมาร์ทจำกัด
ผมเป็นผู้ตั้งกรรมการคือเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้อง เจ้าหน้าที่เกี่ยวข้องคือ เจ้าที่จากกองพัสดุเนี่ยเขาก็จะเสนอแต่งตั้งเจ้าหน้าที่ที่มีความชำนาญด้านนั้นๆมาเป็นกรรมการ กรรมการก็จะต้องให้ความเห็นว่าสิ่งที่จะซื้อนั่นหนึ่งมีราคากลางไหมถ้ามีราคากลางก็ปฏิบัติไปตามราคากลาง ถ้าไม่มีราคากลางก็ต้องให้ผู้เชี่ยวชาญที่มีอำนาจหน้าที่เหมาะสมเป็นผู้กำหนดราคากลางเกิดขึ้น เมื่อกำหนดราคากลางปั๊บก็กรรมการก็ต้องปฏิบัติไปตาม สิ่งที่กำหนด
ยิ่งในประเด็นที่ตั้งไว้ก็คือ แพงนะครับกับขณะเดียวกันก็ไม่เหมาะสมไม่คุ้มค่านะครับแล้วก็มีข้อน่าสงสัยถึง การกำหนด สเปคด้วยนะฮะรวมทั้งราคากลางนะครับซึ่งเป็นที่มาของกรณีที่ว่าน่าจะแพงด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเราก็คงต้องตรวจสอบในเจตนาลึกลงไปนะแต่พอจะหาความเสียหายได้ในเบื้องต้นพอได้แล้วว่าน่าจะมีความเสียหาย
ขณะนี้คณะกรรมการตรวจเงินแผ่นดินกำลังตรวจสอบรายละเอียดทั้งหมดของโครงการพัฒนาห้องสมุดประชาชนระดับอำเภอในจังหวัดน่านเพื่อหาข้อมูลผู้เกี่ยวข้องและเงื่อนไขของการจัดซื้อว่าโครงการนี้มีข้อสงสัยเป็นไปตามข้อมูลจากไทย PBS หรือไม่หลังตรวจสอบในเบื้องต้นแล้วข้อพิรุธหลายประเด็นเช่นราคาครุภัณฑ์ที่สูงกว่าราคาตลาดสินค้าไม่ได้คุณภาพรวมถึงความไม่โปร่งใสของบริษัทที่ได้รับเลือกการประมูล
นี่ก็เป็นเพียงแค่หนึ่งในกรณีต้องสงสัยว่าจะมีการทุจริตคอร์รัปชันเราทราบกันอยู่แล้วนะคะว่าปัญหาคอร์รัปชันนั้นเป็นประเด็นสำคัญที่ขัดขวางการพัฒนาของประเทศค่ะ